ต่อไปก็เป็นการฟังธรรมตามกาล ในเวลา ที่เรามีโอกาสได้ฟังธรรม นะเรียกว่า ธรรมสวนัง การฟังธรรมตามกาลนี้ก็เป็นมงคล นะของชีวิตของเรา หรือว่าอะไรที่เป็นมงคลกับชีวิต การฟังธรรมะนะเพื่อให้เกิดสติ เกิดปัญญาเพราะนั้นอานิสงส์แห่งการฟังเนี่ย จึงมีด้วยกันมาก หนึ่งก็ นะจะทำให้ สิ่งที่เราเคยสงสัยอยู่ นะ ในเรื่องข้ออรรถข้อธรรมเนี่ย เราก็จะหายความสงสัยลงไปได้หรือบรรเทาลงไปได้ นะเช่นว่า เราสงสัยว่านรกมีจริงไหม สวรรค์มีจริงไหมนิพพานมีจริงไหมเนี่ย เมื่อเราได้ฟังธรรม ในข้อคิด พิจารณาก็ ใจของเราก็อาจจะ มีความรู้ขึ้น พระสาวกของพระศาสดาของเราเนี่ยทุกองค์นะก็ต้องอาศัย การฟังธรรม นะของพระศาสดาหรือของพระสาวกด้วยกันเนี่ย จึงจะสามารถ ดวงตาเห็นธรรม หรือว่า ได้สำเร็จ เป็นพระอรหันต์ได้ อาศัยการฟัง เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ยก็มีประสาทหูที่ดี นะประสาทตาที่สมบูรณ์ขึ้นมา อันนี้ก็เรียกว่าเป็นทรัพย์ ที่เราได้มาแล้วตั้งแต่เกิด นะเราได้ ดวงตาข้างนอกที่ดีเราก็ได้มองเห็นชัดแจ้ง นะได้อวัยวะที่ครบถ้วนมาแล้ว ก็นี่ก็เป็นบุญอย่างมาก บุญอย่างอื่นนั้นที่เราจะได้มาก็ต้องเกิดจากสติปัญญา ที่สมบูรณ์บริบูรณ์นี้แหละ เมื่อเราได้มีโอกาสฟังธรรม ก็ยังเกิดสติเกิดปัญญาขึ้น พระพุทธเจ้าเนี่ยเราจึงสรรเสริญตรัสสรรเสริญ ในเรื่องการฟังธรรม ว่าเป็นมงคล ของชีวิต เราจะเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจของเราได้ อาศัยการฟัง นะการฟังการดูนี่แหละบางทีก็ไม่ได้ว่าจะต้องได้ยินเสียง นะ เพียงแต่ว่า เราฟังในความเงียบ นะจิตของเราที่เงียบสงบ ก็เป็นการฟังธรรมะแล้ว เพราะปัญญาที่จะรู้จริงๆนี่ต้องจิตของเรา ที่มีความเงียบสงบ วิเวก เป็นสำคัญ เราก็จะฉลาดขึ้นว่าอย่างการจะสร้างความดี นะ เราให้ทานทำบุญ ทำจากจิตใจที่สงบ ผลบุญของเราจะมากขึ้น อย่างเช่นว่าเรานี้ตั้งใจจะใส่บาตร นะใส่บาตร เราก็ตั้งจิตสำรวมดีๆนะระลึกถึงในคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์เป็นอารมณ์ไว้ นะเป็นอารมณ์ของใจของเราเนื้อกรรมฐาน ที่เราได้เคยฝึกเนี่ยนะดูลมหายใจเข้าออกและบริกรรมพุทโธก็ตาม เป็นการระลึกไปในถึงคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์ ระลึกคุณพระพุทธเจ้าก็ระลึกไปในพระบริสุทธิ์ที่คุณ พระปัญญาคุณพระมหากรุณาธิคุณเนี่ย ระลึกถึงคุณพระธรรมอันจะเป็นธรรมที่จะนำสัตว์ออกจากกองทุกข์ทั้งหลาย นึกถึงคุณของพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ทำจิตให้บริสุทธิ์ได้ และเมื่อเราจะทำทานก็ดี เราก็ระลึกถึง พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นี้เป็นอารมณ์ของใจก็คือทำใจของเราให้มัน มีความสงบมีปิติมีความสุขมีความบริสุทธิ์ นะ ทรัพย์ที่เราหามาได้ก็เป็นทรัพย์ที่บริสุทธิ์ ถึงแม้ว่า จำนวนทรัพย์นั้นไม่มาก นะใส่บาตรสักหนึ่งทัพพี ใส่ขนมสักหนึ่งชิ้น นะก็ไม่ใช่ว่าเป็นของเล็กน้อย เพราะว่าใจของเรามันดีแล้ว ทรัพย์ที่ได้มาอาหารก็ได้มาด้วยความบริสุทธิ์แล้ว นะพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า ผู้ปฏิบัติตามคำสอนของท่าน มีศีลจริยวัตร อันงดงาม นั้นมีใจตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรม เมื่อไปรับบาตรแล้ว ใจของพวกเราก็ มีความสุขก็ย่อมจะได้อานิสงส์มาก การที่เราจะทำบุญนั้นหนึ่ง ก่อนจะทำนั้น จิตใจของเราก็ มีความดีความงามความผ่องใส ขณะที่ทำนั้นก็เหมือนกัน หลังจากทำแล้วเราก็ตั้งมั่นในคุณงามความดีอีกระลึก ถึงบุญถึงกุศลนั่นอีก ให้ใจของเรามันสงบเย็นผ่องใส นะทั้งสามการนี้ พร้อมด้วยทรัพย์ที่บริสุทธิ์ พร้อมผู้รับนั้นก็เป็นผู้ที่บริสุทธิ์แล้ว อานิสงส์แห่งการ ทำบุญนั้นก็จะมากขึ้น เมื่อเราทำอย่างนี้เป็นลักษณะที่เป็นประจำ นะ สม่ำเสมอ ในการจะให้ทานก็ดี ในการจะสมาทานศีลก็ดี นะเราก็ตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรมแล้ว จิตมั่นคงแล้วก็มีอานิสงส์มากขึ้นมา นี่เราจะรู้จักได้ก็ด้วยการฟังธรรม หรือการอ่านหนังสืออ่านธรรมะ จะเกิดปัญญาขึ้น ความสงสัยในข้อปฏิบัติทั้งหลายบรรเทาลงไป ในขณะที่ฟังธรรมเนี่ย กระแสของธรรมก็จะฟอกจิตใจของเรา ให้มีความ ขาวมีความสะอาด นะมีความขาวมีความสะอาด ผ่องใส นะจิตของผู้ฟังย่อมจะผ่องใส เพราะการฟังธรรม ตายไปแล้วก็ไปสู่คติภพ การฟังธรรมนี้จึงมีอานิสงส์มากการที่เราได้เข้ามาที่วัด ได้มาทำบุญเนี่ยก็คือมีโอกาส ที่พวกเรานั้นจะได้ศึกษาหรือฟังธรรมะ มันเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่จะชักนำใจของเรานั้นให้สูงขึ้นไป เพราะธรรมดาของใจเนี่ย มันมีความกดแกว่งไป มันก็มีลมพัดมาแรงๆใบไม้ก็แกว่งไปหรือธงแกว่งไป ก็มีปัญหาถามว่า ใบไม้หรือธงนั้นน่ะ <coughs> มันแกว่งเพราะว่ามีลมหรือมีธง <coughs> ก็จะมีการทุ่มเถียงกันอยู่ว่า ถ้ามีธง ลมพัดมาก็แกว่ง ถ้าไม่มีธงก็ไม่มีอะไรจะแกว่ง นะคนสองคนอาจจะทุ่มเถียงกัน แต่ว่า แท้ที่จริงแล้วไม่มีอะไรเลย นะถ้ามีธงก็มีลมก็ยังมีตัวมีตนมีความวุ่นวาย นะก็ต้องมีความว่าง ก็คือใจที่ว่าง บางทีใจของเรามันก็มีเหตุมีผล สารพัดอย่างในใจเนี่ย ใจก็ไม่ว่าง หลวงพ่อชาจึงเทศว่าให้ปฏิบัติให้จิตของเราเนี่ยอยู่นอกเหตุเหนือผล นอกสุขเหนือทุกข์ นอกเกิดเหนือตาย เราก็พิจารณาคำเทศของท่าน นะ นอกสุขเหนือทุกข์ไป นอกเกิดเหนือตาย นะให้มันพ้นไปจาก ตัวเราหรือของเราจากการเวียนว่ายตายเกิดนั่นแหละ นอกจากอารมณ์ เพราะอารมณ์เนี่ยบางครั้งมันมา สูงสูง ท่านก็ว่าให้เราลงไปต่ำๆแต่อารมณ์ต่ำๆมาก็ให้กระโดดข้ามหัวไป คือไม่เข้าไปยึดถือในอารมณ์นั้น นะ แค่การฝึกจิต ของเราอย่างนั้น เมื่อเราฝึกจิตของเราอย่างนี้เนี่ยอยู่ที่บ้านที่ทำงานเรามีสติ มีปัญญาตามดูจิตของเราเรื่อยไป เราก็จะรู้จักหลักของการปฏิบัติ นะหลักการปฏิบัติ ที่จะฝึกจิตของเราไม่ให้ยินดีไม่ให้ยินร้าย แต่เมื่อสติ ทำปัญญาธรรมอ่อนลงมา ความยินดียินร้ายเกิดขึ้นเราก็ต้องอดทนนะ อดทนนะตรงนี้ต้องอดทน มีความอดทนอดกลั้นไว้เพราะฉะนั้นศีลนี้ นะจึงสำคัญ นะศีลห้าประการที่เราได้สมาทานกันวันนี้แหละ นะเป็นเบื้องต้นเป็นหลักประกันของชีวิตของเราละ การดำเนินชีวิตของเราตั้งมั่นอยู่ในศีล นะธรรมะ สมาธิธรรมปัญญาธรรม ที่จะเกิดขึ้นไปอีกได้นั่นแหละต้องอาศัยหลัก ของใจที่มีศีลก่อน เมื่อหลักของใจ มีศีลดีงามแล้วนี่ การที่พวกเราจะมีสติ สมาธิมันก็จะตั้งมั่น นะตั้งมั่นอยู่ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องศีลนี้จึงสำคัญ แต่เมื่อพวกเราเนี่ย ก็หวังที่จะหลุดพ้นอาจจะหลุดพ้นโดยการที่ พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้แล้วเราก็ตามพระองค์ไป และตามองค์บรมโพธิสัตว์ในที่สุดเราก็หลุดพ้นได้ หรือจะพยายามหลุดพ้นในชาตินี้จุดมุ่งหมายสูงสุด ก็คือหมดจากกิเลส จากอวิชชาตัณหาอุปาทานที่มันครอบคลุมใจของเรา มานานแล้วนับไม่ได้ ถ้าเราเอาตัวอวิชชาตัณหาอุปาทานออกไปมากเท่าไหร่ ใจก็จะผ่องใสมากขึ้นเท่านั้น การสร้างคุณงามความดีเนี่ย นะตั้งแต่ทานและบารมี จุดมุ่งหมายก็เพื่อต้องการ ละกิเลสไปนี่แหละ แต่เมื่อมันยังละไม่ได้หมดอานิสงส์แห่งการทำนั้นก็มีอยู่ นะมีอยู่แล้วอย่างการให้ทาน อานิสงส์ก็จะได้รับความสุข นะใจได้รับความสุขก่อน อยู่ในปัจจุบันนี้ เดี๋ยวพบข้างหน้าก็จะได้ไปรับผลแห่งความสุขที่เราทำ ผลปัจจุบันนี้ เราก็เป็นผู้ที่ มีปัญญารู้จักการใช้ทรัพย์แบ่งการใช้ทรัพย์ของเรา ในการทำบุญในการเก็บไว้รักษา สังขารร่างกายการสงเคราะห์ญาติ สงเคราะห์ภรรยาสามีบุตรนั้นก็เป็นมงคลของชีวิตอีก เมื่อเรารู้จักแบ่งปันแล้ว นะ เราทำหน้าที่ ของเราได้สมบูรณ์ มีโอกาสเวลาเนี่ยที่สำคัญ หาโอกาสหาเวลาด้วยในการปฏิบัติ นะสร้างคุณงามความดีของเราในใจ เพราะชีวิตของคนเรา ที่จะอยู่ถึง100 ปีสมัยปัจจุบันก็น้อย อายุขัยคนเรา75 ปี มันก็ใกล้เข้ามาทุกวันทุกวัน นะ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ต้อง ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ในชีวิต ในวัยของเรา ที่ยังแข็งแรง พยายามสร้างคุณงามความดีของเราไว้ คุณงามความดีที่เราได้ทำกันก็คือ1ทานการให้2ศีล3การเจริญภาวนา ทำสมาธิ ทำจิตของเราให้มี ความสงบเนี่ย นะก็เรื่องของการภาวนาเนี่ย แม้ว่าจะยากลำบากหน่อยเพราะจิตเนี่ยมันกวัดแกว่งเนี่ย เจออารมณ์มาก็กวัดแกว่งเราก็ต้องพยายาม ก็ตั้งแต่วันนี้ ทำทุกวัน นะระลึกขึ้นมาได้เมื่อไหร่ก็พยายาม ที่จะภาวนา โดยมีทาน การให้ มีศีลเป็นปกติ มีใจประกอบด้วยเมตตาธรรมกรุณาธรรมมุทิตาอุเบกขาธรรม หรือว่าพรหมวิหารสี่ที่จะรักษาจิตของเราไว้ เมื่อเรามีพรหมวิหารสี่รักษาจิต ของเราไว้ได้อย่างดีศีลก็ จะมั่นคงอยู่ได้ จะตั้งมั่น สิ่งที่สำคัญเนี่ย ที่พวกเรา ต้องพยายามกัน ก็คือจิตที่สงบตั้งมั่น เพื่อให้ปัญญานี้เกิด เมื่อเราอยู่ในความสงบ ในการให้ทานความสงบ ในการที่เรามีศีลความสงบในการฟังธรรม อันนี้สำคัญมาก นะ เราจะรู้เราจะเห็นได้ ในสมัยพุทธกาลเนี่ยมีเหมือนกันนะ ขณะฟังธรรมอยู่นะกำลังซาบซึ้งอยู่นะ ปรากฏว่ามี ขโมยมีโจรก็กำลังงัดบ้านอยู่กำลังขนทรัพย์สินสิ่งของไป อุบาสกนั้นก็ฟังธรรมอยู่ก็เกิดปิติ เกิดสมาธิอยู่มันก็ลังเลจะไปจับโจรดีขโมยดีหรือจะฟังธรรมก่อน แต่กระแสธรรมก็กำลังดูเดิมอยู่เนี่ย นะในที่สุดก็ตัดใจได้เรื่องทรัพย์สมบัติทั้งหลาย ฟังธรรมก่อน นะปรากฏว่าขโมยก็ขโมยไปหมดเหมือนกันนะ แต่ว่า จิตของท่านสละ ทรัพย์สมบัติข้างนอกได้ก็ได้ทรัพย์สมบัติข้างใน ได้ดวงตาเห็นธรรม โสดาปัตติผล พระโสดาบันบุคคลนี้ความประเสริฐกว่าความเป็นใหญ่ ในโลกทั้งปวง จะเป็นใหญ่อะไรในโลกทั้งปวงเนี่ย จะประเสริฐเท่ากับจิต หรือกำลังจิตบารมีถ้าถึงกับพระโสดาบันบุคคลนั้นไม่ได้ พระโสดาบันบุคคลนั้นเบื้องต้นก็ไม่ตกไปสู่อบายภูมิ นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานท่านไม่ไปแล้ว มาเกิดในมนุษย์นี่นั่นก็ขึ้นไปเป็นเทวดา อย่างมากก็7 ชาติ อย่างกลาง3 ชาติจิตละเอียดแล้วชาติเดียวจะหลุดพ้นไปจาก มนุษย์โลกนี้ไปเทวโลกแล้วก็จะนิพพาน จึงเป็นใหญ่กว่าประเสริฐกว่าความเป็นใหญ่ในโลกทั้งปวง พวกเราที่มาปฏิบัติให้ทานเป็นปกติ รักษาศีลห้าเป็นปกตินี้ ก็มีปฏิปทาปฏิบัติ เช่นเดียวกับพระโสดาบันบุคคลเหมือนกัน เรากำลังเดินมรรคเรียกว่าโสดาปัตติมรรค กำลังเดินมรรคอยู่ ถ้าบารมีของเราเต็มเมื่อไหร่ผลเกิดขึ้น ก็เป็นโสดาปัตติผล ถ้าในขณะที่เรากำลังดำเนินในโสดาปัตติมรรคนี้อยู่เนี่ย ก็ต้องรวบรวมกำลังสติปัญญาความรู้ความสามารถ ของเราให้เต็มที่ในการปฏิบัติ ในการให้ทาน ก็ดี ในการฟังธรรมในการสมาทานศีล ปฏิบัติสมาธิต้องตั้งใจจริงๆปรมาชาท่านบอกว่าเมื่อเราตั้งใจจริง นะ เราก็จะต้องได้ของที่จริง นะ ความตั้งใจนี่สำคัญละ ถึงจะเป็นผลที่สำเร็จเราจะทำสิ่งใดก็ตามเนี่ย ถ้าเรามีความตั้งใจมุ่งมั่นย่อมจะสำเร็จ ก็มีฉันทะ มีความพอใจในการกระทำในสิ่งนั้นๆในหน้าที่การงานนั้นๆมีความฉันทะ มีความชอบมีความพอใจในการปฏิบัติ ในการให้ทานก็สำเร็จในการให้ทาน พอใจในการสมาทานศีลสำเร็จในการสมาทานศีล พอใจในการฟังธรรมก็สำเร็จในการฟังธรรม พอใจในการภาวนาย่อมจะสำเร็จในการทำให้จิตสงบ มีความพอใจมีความมุ่งมั่น ในสิ่งที่เป็นกุศล เมื่อมีฉันทะแล้ว นะความเพียร นะวิริยะ นะวิริยะนี่ก็ต้อง ปฏิบัติด้วย ไม่ใช่มีฉันทะอย่างเดียว แล้วเราไม่มีความเพียรมีฉันทะแล้วก็ต้องมีความเพียรพยายาม นะมุ่งมั่นพยายาม มีวิริยะ ตั้งใจ ในความพอใจที่เราตั้งนั้น ในการให้ทานสมาทานศีลฟังธรรมปฏิบัติสมาธิอย่างนี้เป็นต้น นะเราก็มุ่งมั่น ในความเพียร นั้นดวงจิตนี้เนี่ยมันกวัดแกว่ง บางทีอารมณ์จิตก็ดี บางทีอารมณ์จิตก็เศร้าหมอง เราตามดูจิตของเราแล้ว ถ้าจิตของเราดีผ่องใสก็พยายามรักษาไว้ เหตุใดจิตของเราเป็นอย่างนี้ก็พยายามปฏิบัติ แต่บางครั้ง จิตเศร้าหมอง เศร้าหมองโดยเรื่องอะไรก็พยายามละ และพยายามไม่ให้เกิดขึ้นมานะต้องดู ดวงจิตของเราอยู่เสมอ นะเมื่อเรามีบ้าน เป็นที่อยู่อาศัยบ้านของเราจะมีอันตรายไหม เราก็ต้อง พิจารณารักษาให้มัน อยู่ได้นานๆ แล้วใจของเรานี้แหละเป็นของที่ประเสริฐที่สุดเลยเนี่ย นะ ทำไมเราไม่มารักษาใจให้ดี จะปล่อยใจ ของเราเนี่ยให้มันเศร้าหมองไปเรื่อยๆแหละมันจะเกิดประโยชน์อะไร ยิ่งจะนำความทุกข์มาให้ใจทั้งนั้น เพราะอารมณ์อะไรที่ทำให้ใจของเรา เศร้าหมองเราก็ต้องพยายามละ อารมณ์นั้นให้ได้ และพยายามไม่ให้เกิด อารมณ์ของใจ ที่เป็นบุญ เราก็พยายามให้เกิดขึ้นมาแล้วก็พยายามรักษาไว้ เช่นอารมณ์จิตที่คิดจะทำบุญ ก็เป็นอารมณ์ที่กุศลคิดจะทำบุญทำทาน คิดจะสมาทานศีล นะจะฟังธรรมจะปฏิบัติภาวนาเนี่ย บางทีมีความคิดความดำริอกุศลจิตอาจจะมาขัดขวาง เป็นกิเลสมารในใจเขาได้ นะขัดขวางได้ นะเราต่อสู้ไม่ได้มันต้องต่อสู้กัน ถ้าเราไม่ต่อสู้แล้วเอาชนะไม่ได้ ปล่อยไปตามอำนาจของกิเลส มันก็จะพาไหลลงไป สู่ทะเลแห่งความทุกข์เท่านั้น เราก็ต้องฝ่าฝืนมัน อดทน นะอดทน เอาจิตใจฝักใฝ่ในการปฏิบัติของเราว่าจิตตะ นะ เอาจิตใจของเราฝักใฝ่ในการกระทำความดี คิดพิจารณาอยู่ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่สำคัญที่จะทำให้สิ่งที่เราตั้งใจสำเร็จลงมาได้ มีความเพียรแล้วไม่จะทำเพียรไปโดยที่ไม่รู้ขาดสติปัญญา ทำความเพียรประกอบไปด้วยปัญญาด้วย งั้นเมื่อในเบื้องต้นเราศรัทธา นะทำความเพียรก็ด้วยศรัทธาสร้างความดีด้วยศรัทธา แต่ยังขาดปัญญา นะศรัทธาของเราก็ดีอยู่แต่ขาดปัญญา ต่อมาก็มีปัญญาด้วยคิดพิจารณา นะทำบุญประกอบด้วยปัญญารักษาศีลประกอบด้วยปัญญา นะประกอบด้วยความสงบของใจนะประกอบด้วยปัญญา คิดพิจารณาใคร่ครวญอยู่ เรียกว่าวิมังสา คือพิจารณาให้ ด้วยความแยบคาย อันนี้ จะเป็นอิทธิบาท4ประการอยู่ในองค์คุณธรรมที่จะทำให้เราได้สำเร็จ นะ เมื่อจิตของเราเดินอยู่ในอิทธิบาท4นี้ การกระทำความดีก็ดี การที่พวกเราสมาทานศีลก็ดี มาฟังธรรมก็ดี น่าจะเป็น สิ่งที่ใจของเราจะสำเร็จได้ ในเบื้องต้นเราก็มีความเชื่อ ของสมเด็จพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละว่าพระองค์ เป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว นะนรกมีจริงสวรรค์มีจริง แต่สิ่งที่ทำให้เราเนิ่นช้านั่นก็คือความประมาทเนี่ย หรือวิชาตัณหาอุปาทานมันยังดึงจิตเอาไว้ ให้มีความเพลิดเพลินอยู่ในโลกนี้อยู่ นะเราต้องพิจารณาถึงชีวิต ถึงวัยของเราที่มันเสื่อมลงไป ทุกวันทุกวัน ในที่สุดมันก็ต้องแตกสลาย เราจะไม่ประมาทละ สร้างความดี ให้มาก ในวันเสาร์วันอาทิตย์ เราก็มาปฏิบัติให้ทานรักษาศีล มาฟังธรรมซะก่อน มีโอกาสแล้วอีกครึ่งวันก็เราก็ใช้ชีวิตของเราได้ นะ อยู่ในครอบครัวอยู่ในโลก อันนี้เรียกว่าเราเห็นคุณค่าของใจ ที่สำคัญว่าใจนี้ ถ้าเราพัฒนาให้ดีแล้วจะนำความสุขมานะ ถ้าใจเราละโลภโกรธหลงได้มากเราจะมีความสุขมากขึ้น ไม่ใช่ว่าเรามีอะไรที่มากๆในทางโลก วัตถุสิ่งของมากมายเราจะมีความสุข ก็มีความสุขเหมือนกันแต่ความสุขนั้นยังเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์อยู่ได้ แต่ใจที่เป็นสัมมาทิฏฐินี้ นะเป็นใจที่จะมีความสุขล้วนๆนะภายใน พวกเราจึงต้องพยายามมาแสวงหาใจ ของเราตรงนี้ ให้มีการพัฒนาขึ้นไปในทุกสัปดาห์นั่นแหละ นะ ให้ใจผ่องใสขึ้น วันคืนที่ล่วงไปก็เป็นวันคืนที่ล่วงไปกับการสร้างความดีไปพร้อมกับการดำรงชีวิตของเรา เราจะเห็นความสำคัญว่าร่างกายเนี่ย นะมันจะอยู่ได้ต้องอาศัยปัจจัยสี่ นะ แต่ใจล่ะ มันจะอยู่ได้ด้วยอะไร ถ้าใจนี่ปราศจากธรรมะ จะเป็นใจที่มีแต่ความทุกข์ร้อนดิ้นรนขวนขวาย ไปตลอดชีวิตไป ถ้าใจมีธรรมะจะเป็นใจที่สงบเยือกเย็น เราจะเลือกใจไปทางไหน ทุกคนก็คงอยากจะเลือกใจที่สงบเยือกเย็น เห็นโทษแล้วว่าความโกรธไม่ดีก็อยากจะละ ความโลภความหลงไม่ดีอยากจะละ ก็ต้องพยายาม นะ เราก็อยากให้จิตบริสุทธิ์ทั้งนั้นอ่ะถ้าเราตั้งใจได้บริสุทธิ์เดี๋ยวนี้เราก็ต้องการอ่ะ แต่มันไม่ได้เพราะว่าอวิชชาตนะอุปทาน มันครอบคุมจิตไว้ แต่เราต้องมาฝึกหัดปฏิบัติ ถ้าเราฝึกหัดปฏิบัติ เราจะละได้ ไม่ใช่ว่าเราไม่มีวาสนาบารมี วาสนาบารมีนี่ก็อยู่ที่เราทำนี่แหละ ถ้าเราตั้งใจทำก็มีวาสนาบารมีถ้าไม่ทำวาสนาบารมีก็ไม่เกิด จะรอใครมาช่วยบันดาลให้เราล่ะ เราต้องมาปฏิบัติเอง เราทานอาหารเองเราถึงจะอิ่ม นะ คนอื่นรับประทานเราจะอิ่มได้อย่างไร นะศีลเราก็ต้องมาสมาทานเองทานเราต้องทำเอง การภาวนาก็ต้องภาวนาเอง หรือว่า ต้องพึ่งตัวเองนั่นแหละ คำว่าพึ่งตัวเองนี่ว่าอัตหิอัตโนนาโถ โกหินาโถปโรสิยา นะตนแหละเป็นที่พึ่งของตนใครเล่าจะเป็นที่พึ่งของเราได้ พระตถาคตเป็นเพียงผู้บอก เราต้องปฏิบัติตามถึงจะเกิดขึ้นมากับเราได้ พระพุทธเจ้าก็บอกไว้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างแล้วทางนี้จะไปสวรรค์นะทางนี้จะไปพรหมโลกทางนี้จะไปเป็น นิพพานนะ อย่างเราให้ทานสมาทานศีลฟังธรรมเนี่ยก็ทางที่จะไปสู่ความสุข เพราะเราสร้างเหตุไว้แล้ว ความสุขก็ได้ปัจจุบันนี้เอง ซะก่อน ถึงจะไปรับความสุขข้างหน้า ไม่จะสร้างเหตุปัจจุบันนี้แล้วไปรับความสุขข้างหน้าโน้น ความสุขก็ได้ปัจจุบันนี้ ทำบาปเดี๋ยวนี้ก็ได้รับผลว่าเป็นบาปเดี๋ยวนี้ ไปวางได้เดี๋ยวนี้ใจก็เป็นนิพพานได้เดี๋ยวนี้ ทำจิตให้สงบได้ก็เป็นพรหมได้เดี๋ยวนี้ ในใจตรงนี้ ก็ให้พยายามพัฒนาใจ ให้สู่ สิ่งที่เรามุ่งหมายก็คือความสงบสุข ของใจให้ได้ นะก็ขอให้ พวกเราทุกๆคนนั้น นะเป็นผู้ตั้งมั่นใน ศรัทธา เกิดสติเกิดปัญญาและสำเร็จ มรรคผลนิพพานทั่วกันทุกๆท่านเถิด
สาธุ